เป็นเกา นานหรือยัง เกือบปีละ ออกไป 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 ออกไปในนามพระเยซู จงออกไปจากเขา ออกไปจากเขา ในพระนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตไม่มีสิทธิ์ผูกมัดเขาอีกต่อไป เป็นยังไงบ้าง โล่งเลย ไม่เจ็บแล้ว ออกไปแล้ว โล่งละ เนี่ยผีมันออกไปเลยเนี่ย นี่ไม่เจ็บแล้วนะ เอาจริงๆนะอ่ะกระโดดขึ้นที่กระโดด กระโดด เป็นยังไง หายเลย ฮาเลลูยา